ไงชลิซ่า คุณยายกับฉันอาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่เล็กมากจนไม่ปรากฏบนแผนที่ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ และคุณยายเล่าเรื่องแม่ฉันฟังเยอะมาก แม่ของลูกฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดง เธอย้ายไปฮอลลีวูดเพื่อเข้าร่วมงานออดิชั่นในทันทีที่อายุครบ สิบแปด ปี แต่เธอไม่เคยได้แสดง แต่เธอกลับท้องด้วย พ่อฉันทิ้งไปทันทีที่รู้เรื่องการท้อง และแม่ก็กลับมาบ้าน การคลอดเป็นไปได้อย่างลำบาก และแม่ก็ตาย ท่านไม่เคยบอกชื่อพ่อฉันกับใคร ท่านคงชิงชังเขามากที่ทิ้งท่านไป ฉันก็เลยไม่รู้จักพ่อฉันเลย และโตมากับคุณยาย พวกเราจนที่สุดในเมืองนี้ เราไม่มีเงินพอซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆด้วยซ้ำ คุณยายเย็บให้เราใส่เอง และเหล่าเพื่อนร่วมชั้นก็ชอบล้อฉันเรื่องนั้น ลิซ่าใส่อะไรของเธอ กระสอบปุ๋ยเหรอยะ <laughs> ฉันเป็นคนใจดีและพยายามไม่สน แต่ลึกๆแล้วฉันก็ฝันว่าอยากจะมีพ่อแม่และเงินที่มากพอจะซื้ออะไรก็ตามที่อยากได้ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยากได้อะไร ใจหนึ่งฉันก็อยากจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมหน้า แต่ว่าอีกใจหนึ่งฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นตัวตลกแล้ว และตอนนี้กดไลค์ช่องนี้และอธิษฐานนะ หวังว่าจะเป็นจริงนะคะ ฉันยังหวังว่าจะเติมเต็มความฝันของแม่ให้สำเร็จ และไปเป็นนักแสดงด้วย ทำให้พอฉันรู้ว่าชมรมละครของโรงเรียนเราจะจัดการแสดง ฉันก็ไปออดิชั่นในทันที จะอยู่หรือว่าตาย นั่นคือคำถาม แม้ฉันจะแสดงได้ดีกว่าคนอื่นในการออดิชั่น ฉันก็ไม่ได้บท อยากรู้ไหมคะว่าทำไม เพราะว่าฉันจนแล้วก็ไม่มีปัญญาซื้อชุดสวยๆใส่ คุณยายเย็บชุดให้ฉันได้นะ อยากจะทำตัวเองขายหน้าบนเวทีหรือไง ขี้แพ้ยังไงก็เป็นขี้แพ้ยอมรับซะเถอะนะ มันไม่แฟร์เลยสักนิด น้ำตาฉันคลอเบ้าเลยล่ะค่ะ ฉันกลับบ้านแล้วก็ร้องไห้โฮ คุณยายลูบๆหัวฉันแล้วก็พยายามให้กำลังใจ ถูกของพวกเธอแล้ว หนูไม่มีทางมีความสุข เพราะว่าหนูไม่มีพ่อแม่แล้วก็เงินทองเหมือนคนอื่น อย่ายอมแพ้นะลิซ่า เวลาของลูกจะมาถึงและลูกจะมีความสุข ก่อนเข้านอนฉันก็หยิบรูปของแม่มาดูเหมือนอย่างเคย ฉันคิดถึงท่านมากๆเลย ฉันรู้สึกใจบางมากจนมือเริ่มสั่น และฉันก็เผลอทำรูปหล่นลงพื้น กรอบรูปแตก และฉันก็เห็นอีกรูปหนึ่งซ่อนอยู่ข้างใน แม่ฉันยืนอยู่ข้างๆชายหนุ่มที่ฉันไม่รู้จัก มีข้อความเขียนเอาไว้ข้างหลัง อาริสเฟลเลอร์ที่รัก หืม อาริสเฟลเลอร์ปริศนาคนนี้จะต้องเป็นพ่อฉันแน่นอนเลย ฉันหาชื่อเขาใน Google ทันที หวังว่าจะเจอโซเชียลมีเดียของเขา แต่ก็ไปเจอกับข่าวมากมายแทน ฉันตาเบิกกว้างทันทีที่ได้อ่าน โรเบิร์ต ริสเฟลเลอร์เป็นนักธุรกิจใหญ่ที่รวยที่สุดในประเทศ เขาอยู่ในฮอลลีวูดกับภรรยาและลูกสาว ฉันเทียบโรเบิร์ตในรูปปัจจุบันกับคนในรูปถ่ายที่เจอมาดู เอิมก็ดูคล้ายกันเลยนะ ก็แปลว่าพ่อฉันเป็นชายที่รวยที่สุดในอเมริกาอย่างนั้นเหรอ คุณพระช่วย คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย อย่างแรกในตอนเช้าคือฉันเก็บของ และใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อซื้อตั๋วไปลอสแองเจลิส ฉันตัดสินใจไม่บอกคุณยายก่อน แล้วเซอร์ไพรส์ท่านทีหลัง ฉันก็เลยบอกแค่ว่าจะไปออดิชั่นที่ฮอลลีวูดเท่านั้น ฉันไม่เคยได้อยู่ในเมืองใหญ่แบบนี้มาก่อน และมันทำให้ฉันทึ่งสุดๆไปเลย ตึกราฟ้าสูงเหมือนกับว่าจะแตะเมฆได้ รถแพงๆวิ่งไปมาและดาราก็เดินกันขวักไขว่ นั่นทอมฮอลแลนด์จริงเหรอว้าว ไม่นานฉันก็ตั้งสติได้และนึกออกมาว่าจะไปตามหาพ่อ ฉันเริ่มถามคนที่ผ่านไปมาว่าฉันจะไปหาบ้านของโรเบิร์ต ลิสเฟลเลอร์ได้ยังไง แต่ว่าทุกคนมองฉันเหมือนว่าฉันเป็นคนบ้าเลย มีหนุ่มแต่งตัวซอมซ่อเดินมาหาฉันแล้วบอกว่าเขาบ้านอยู่ติดกับลิสเฟลเลอร์โกหกฉันหรือเปล่าเนี่ย เปล่าว่านะ แต่ว่านายดูเหมือนกับพวกจรจัดเลย หา เราซี้กันจะตายไป ฉันตีกอล์ฟกับเศรษฐีนั่นทุกสุดสัปดาห์เชียวนะ อ้าว มาแล้วนั่นไงล่ะ ฉันมองตามที่ชายคนนั้นชี้ไป แล้วเขาก็คว้ากระเป๋าฉันแล้วก็วิ่งหนีสารเลวเจ้าโจรนั่นพยายามหลอกล่อฉัน ฉันรีบวิ่งตามไปทันที ไม่นานก็มาอยู่ที่ซอยข้างๆบ้านทรุดโทรมหลังหนึ่งเจ้าโจรนั่นคุยกับเด็กชายอีกคน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นน้องชาย เจคอบเอาของมามา ไม่ได้เอามา แต่ถ้าในกระเป๋ามีเงิน แล้วก็เอาไปซื้อมื้อเที่ยงได้ ฝันไปเถอะนะฉันเดินไปหาเขาแล้วก็แย่งกระเป๋ามาจากมือเจคอบ เขาดูสับสน พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงว่าขโมยมันไม่ดีเนี่ย เราไม่มีพ่อแม่เลยไม่ได้สอน เราเป็นเด็กข้างถนน ก็ฉันไม่มีเงินหรอก แต่ถ้าพวกนายหิวก็น่าจะบอกกันสิ ฉันหยิบแซนด์วิชออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ส่งให้หนุ่มๆ แล้วเราก็ได้นั่งคุยกันระหว่างกินข้าวหน้าบ้าน ไม่เคยเจอใครใจดีเหมือนเธอเลยนะ คุณยายเลี้ยงมาดีเนี่ย ขอโทษที่โกหกนะลิซ่า ฉันจน และไม่รู้จักพวกลิสเฟลเลอร์หรอก แต่ฉันว่าพวกเขาต้องอยู่ในย่านไฮโซที่สุดของเมืองแน่ มาสิ เดี๋ยวเดินไปส่งนะ ก่อนจะออกมาฉันก็ถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนใหม่ คุณยายต้องอยากฟังการผจญภัยในฮอลลีวูดแน่ bye ฮาลิซ่า ขอบคุณสำหรับแซนด์วิชนะ เชื่อฟังพี่ชายแล้วก็ตั้งใจเรียนเยอะๆนะ ถ้ามีงานดีๆทำก็ไม่ต้องขโมยแล้วล่ะ เจคอบรู้ที่ทางในเมืองเป็นอย่างดี และไม่นานก็พาฉันไปที่ย่านไฮโซที่มีประตูแน่นหนา มันมีรั้วสูงล้อมรอบ และยามก็ไม่ให้คนที่ไม่มีบัตรผ่านเข้าไป ก็อยู่นี่ล่ะ ฉันกลับไปหาน้องดีกว่า ขอบคุณมากนะที่ช่วย ไว้เจอกัน ฉันเดินไปหายามที่ดูน่ากลัวและขอให้เขาเปิดประตูให้หน่อย แน่นอนว่าฉันบอกไปว่าตัวเองเป็นลูกของโรเบิร์ตลิสเฟลเลอร์ แต่ก็ต้องแปลกใจที่เขาขำใส่หน้าฉัน อ๋อเหรอ งั้นพ่อฉันก็เป็นประธานาธิบดีแล้วละมั้ง <laughs> ออกไปเลยไอ้เด็กผีเอ้ย ยามไม่ยอมให้ฉันผ่านเข้าไป แต่ฉันก็ไม่ได้ถ่อมาถึงที่นี่เพื่อยอมแพ้ตอนนี้ ฉันแค่ต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าไปข้างใน จากนั้นก็มีคนขับรถมาที่ประตูด้วยรถคันหรู ยามยิ้มอย่างใจดีแล้วก็กดปุ่มเปิดให้เขา ขอต้อนรับครับท่าน โอกาสมาถึงแล้ว ฉันพยายามวิ่งผ่านประตูระหว่างที่มันยังเปิดอยู่ แต่ก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ยามเห็นฉันแล้วก็หิ้วคอฉันไว้เหมือนลูกแมวไร้ทางสู้ เธออีกแล้วเหรอ บอกว่าให้ไปซะยังไงล่ะ เขาไล่ฉันไปอีกครั้ง ได้เวลาคิดแผนที่ดีขึ้นแล้ว ฉันซ่อนตัวในพุ่มไม้และปาหินไปข้างๆ ยามมุ่งหน้าไปทางเสียงเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกันนั้นฉันก็ออกมาจากที่ซ่อนและพยายามคลานเข้าไปใต้ประตู แต่ก็ล้มเหลวอีกครั้ง ฉันทำกรรมอะไรถึงต้องมาเจอฝันร้ายแบบนี้นะ หลังจากนั้นฉันก็ตัดสินใจรอจนกว่ายามจะหลับเพื่อย่องผ่านเข้าไป แต่พอรู้ตัวอีกทีฉันก็ดันวูบหลับคาพุ่มไม้ไปด้วยซะงั้นพอแล้วล่ะฉันถอยไม่ได้ถ้าอยากเจอพ่อฉันขยับออกมาจากประตูและพยายามปีนข้ามรั้วแล้วมันได้ผลฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ว่ายามหัวดื้อก็เห็นฉันแล้วก็ไล่ฉันไปรอบย่านไฮโซเลยล่ะค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็จับฉันได้และฉันก็เตะขาแล้วก็กรี๊ดเหมือนกับแมวคลั่งปล่อยฉันนะฉันเป็นลูกสาวของโรเบิร์ตริฟเฟลเลอร์นะในตอนนั้นเองชายหนุ่มรูปหล่อก็ออกมาจากคฤหาสน์หลังงามที่ล้อมรอบพวกเขาเอะอะไรกันล่ะเนี่ยท่านครับยายนี่อ้างว่าเป็นลูกท่านโรเบิร์ตริฟเฟลเลอร์พ่อคะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเธอนะ ชายหนุ่มมองฉันอย่างไม่แยแสและบอกยามให้ไล่ฉันออกไปให้พ้นฉันพยายามหารูปในกระเป๋าแต่ก็รู้ตัวว่าลืมเอาไว้ที่บ้านบ้าเอ้ยใจฉันหล่นวูบเลยและฉันก็ดิ้นหลุดจากยามแล้วก็รีบอธิบายทุกอย่างสิบหกปีก่อนแม่หนูมาฮอลลีวูดเพื่อเป็นนักแสดงพบกับคุณแล้วก็ท้องแต่เธอก็ตายไปทันทีหลังคลอดหนูเพิ่งรู้ไม่นานว่าคุณเป็นพ่อหนูน่ะ หน้าของคุณลิสเฟลเลอร์กระตุกอย่างประหลาดใจเขาดูช็อกพร้อมกระซิบว่าลงล็อกเลยสิบหกปีก่อนฉันคบกับนักแสดงมีแววคนหนึ่งในช่วงสั้นๆแต่ฉันแต่งกับเธอไม่ได้เพราะว่ามีภรรยากับลูกแล้วน่ะ ยามเดินออกไปเมื่อได้ยินเช่นนั้นฉันร้องไห้อย่างดีใจพร้อมกับเข้าไปกอดพ่อพ่อคะหนูดีใจจังเลยที่ได้เจอพ่อสักทีเขาพยายามดันฉันออกไปอย่างเก้ๆกังๆแต่แล้วหญิงสาวร่างผอมก็เดินมานั่นภรรยาของพ่อชื่อว่ามาเรียเธอดูเหมือนกับรูปปั้นแสนสวยแต่ในวินาทีนั้นใบหน้าเธอก็บิดเบี้ยวจนหมดสวยไปด้วยความโกรธทำไมยายขอทานนี่เรียกคุณว่าพ่อพ่อมีแต่ต้องยอมรับว่าเมื่อสิบหกปีก่อนเขานอกใจเธอไปเป็นชู้กับแม่ของฉันโหมาเรียวีนใหญ่เลยล่ะค่ะฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปเลยแต่ไม่นานมาเรียก็เย็นลงไงก็ช่างยายาจกนี่อยู่ร่วมกับพวกเราได้แต่คนในวงสังคมจะรู้ไม่ได้ว่าเธอเป็นลูกคุณฉันไม่อยากให้ชื่อเสียงบ้านเราต้องป่นปี้นะ เราเดินเข้าคฤหาสน์และฉันก็ต้องอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่ามันหรูหราขนาดไหนพวกเขามีทุกอย่างลานจอดฮอโรงรถที่เต็มไปด้วยรถราคาแพงระยับและพนักงานมากมายฉันเดินตัวเบาเลยล่ะค่ะฉันมีพ่อแม่แล้วและไม่ขาดเหลืออะไรด้วยภายหลังไม่นานฉันก็เจอพี่สาวต่างแม่ไอริสสวยมากเลยแต่ก็ยโสแล้วก็ชอบประชดประชันด้วยเธอทำตัวไม่ดีกับคนรับใช้แล้วก็ใช้เงินเป็นน้ำเลยแถมปฏิบัติต่อฉันอย่างเย็นชาเฮ้อถ้าใครถามเธอเป็นคนใช้ฉันนะไม่ใช่น้องสาวแต่ฉันมีความสุขมากกันจะถือสาเธอในเย็นนั้นคุณยายโทรมาแล้วก็ถามฉันว่าออดิชั่นผ่านไหมฉันพูดออกไปตามตรงว่าฉันมาฮอลลีวูดเพื่อเจอพ่อและขอให้ท่านถ่ายรูปรูปถ่ายที่ฉันลืมเอาไว้ที่บ้านมาให้หน่อย หนูอยากจะให้พ่อดูรูปแล้วก็คิดถึงวัยหนุ่มนะ โอ้ยหนูลูกลูกรู้ว่ายายไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ยายจะส่งรูปทางไปรษณีย์นะเป็นชาติเลยกว่าจะส่งถึงแต่ก็ได้ค่ะ ฉันพยายามใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แต่ว่าแป๊บๆฉันก็รู้ว่าชีวิตในฝันที่วาดเอาไว้อยากจะมีครอบครัวอบอุ่นตอนนี้มันยังไม่เป็นจริงดังฝันพวกริสเฟลเลอร์อยู่กันไม่เหมือนครอบครัวพวกเขาอยู่กันคนละส่วนในบ้านคุยกันผ่านมือถือและไม่ใช้เวลาร่วมกันเลยมันเหมือนกับทุกคนเกลียดกันเองคฤหาสน์ดูไม่เหมือนบ้านเลยสักนิดเดียว ฉันรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เหงามาก ก็เลยเริ่มใช้เวลากับเหล่าคนใช้มากขึ้น วันหนึ่งพ่อเห็นว่าฉันช่วยสาวใช้ทำความสะอาดบ้านและบอกว่าแบบนั้นรับไม่ได้ เลือกชุดสวยๆในตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวพาไปดูว่าใช้ชีวิตหรูหรามันเป็นยังไงน่ะ เราไปที่ร้านอาหารที่หรูหราที่สุดในลอสแองเจลิส มันเต็มไปด้วยดาราแล้วก็เหล่าปาปารัสซี่ ฉันไม่ชอบพวกอาหารหรูหราเท่าไหร่ เมื่อพนักงานเสิร์ฟมาที่โต๊ะเพื่อเก็บจาน ฉันก็ช่วยเขาเก็บจานไปด้วย ครัวอยู่ที่ไหนเหรอคะ เดี๋ยวฉันล้างจานตัวเอง ทันทีที่ฉันพูดแบบนั้น ความเงียบก็ปกคลุมร้านทันทีเหล่าไฮโซทุกคนจ้องฉันอย่างเหลือเชื่อ มาเรียคว้าคอเสื้อฉัน แล้วก็จ้องเขม็ง ฉันรู้สึกเหมือนว่าเป็นเด็กที่ทำผิดเลย นี่ลูกคุณเหรอ ไม่อยากจะเชื่อว่าคนมารยาทแบบนี้จะเป็นคนตระกูลนี้ได้นะมาเรียวีนพ่อที่นอกใจเธอไปหานักแสดงโนเนมอีกครั้ง ส่วนไอริสเองก็งองแง และบอกว่าพวกเขาทำเธอขายหน้าต่อหน้าปาปารัสซี่ พวกริฟเฟลเลอร์ตะโกนใส่กันเหมือนกับฝูงหมาบ้าไม่มีผิดเลยละค่ะ พินาศสุดๆเลย พวกเรากลับบ้านโดยแยกลิมูซีน แล้วก็เมินกันเองไปตลอดทางจนถึงคฤหาสน์ สุดท้ายฉันก็เพลียไม่ไหว ฉันเรียกพวกเขารวมในห้องนั่งเล่นเพื่อวีนสักหน่อย เป็นอะไรของพวกคุณเนี่ย พวกคุณมีเงินประสบความสำเร็จด้วย แต่ก็ยังใช้ชีวิตระทม ฉันเอารูปเซลฟี่ที่ถ่ายกับเจคอบและน้องให้ดู ดูเขาไม่มีเงินติดตัวสักแดง แต่ก็ยังปกป้องกันและกัน การเป็นครอบครัวมันต้องแบบนี้สิ พ่อมองรูปถ่ายแล้วจู่ๆก็คิดอะไรออก ไปทำงานการกุศลแล้วก็เปิดโรงทานให้คนยากไร้กันเถอะนะ ภรรยากับลูกเขาชอบไอเดียนั้น สื่อชอบเรียกพวกเขาว่าไร้หัวใจ พวกเขาก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เสริมสร้างภาพลักษณ์ในสายตาผู้คน สองสามวันต่อมาทุกอย่างก็พร้อม มีนักข่าวมาร่วมงานเปิดโรงทานกันมากมายเลยละค่ะ พวกริสเฟลเลอร์แจกอาหารและอวดใหญ่ แน่นอนว่าพวกเขาแค่แสร้งทำเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นต่อหน้ากล้องเท่านั้น อย่างน้อยพวกเขาก็ทำดีให้กัน ประตูโรงทานเปิดรับทุกคนให้เข้ามารับอาหารได้ และฉันดีใจมากๆตอนเจอเจคอบกับน้องชายเขาอีกครั้ง เราเลิกขโมยแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วล่ะ ภูมิใจในตัวนายจังเลย ฉันว่าพวกนายต้องไม่เป็นไรแน่ มีอาสาสมัครมากมายที่มาโรงทานด้วยนะคะ ยกตัวอย่างชายชื่อไรอันกับครอบครัวของเขา เขาภรรยาและลูกสาวมีฐานะยากจนทีเดียว แต่พวกเขาก็มีความสุขเปี่ยมล้น พวกเขาดูเป็นคนดี นอกจากจะช่วยเหลือกัน แต่ก็ยังสุภาพกับทุกคนอีกด้วย ถ้าเธอกับน้องหิวเมื่อไหร่ก็กลับมาได้เสมอเลยนะ ขอบคุณครับ วันนั้นฉันแจกอาหารกับครอบครัวของไลอัน และไม่นานก็สนิทกับพวกเขา รู้สึกเหมือนว่ารู้จักพวกเขามานานแล้วเลยอะอยู่กับพวกเขาและผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกว่าที่อยู่กับพวกริสเฟลเลอร์ซะอีก ในเย็นนั้นฉันแปลกใจจริงๆที่เห็นว่าพ่อมาเรียและไอริสยังทำตัวดีต่อกันอยู่ แม้ว่าปาปารัสซี่จะไม่อยู่แล้วก็ตาม พวกริสเฟลเลอร์ทำตัวเหมือนกับครอบครัวสักที พวกเขากอดกันแบบเกรงๆด้วย เฮ้ยไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ เช้าวันถัดมา บุรุษไปรษณีย์ก็มาเคาะประตูบ้าน เขาส่งรูปที่คุณยายฉันส่งมาให้สักที ฉันรับมาแล้วก็วิ่งไปหาพ่ออย่างดีใจ ดู นี่พ่อกับแม่ตอนหนุ่มๆสาวๆ น่าจะได้เจอกันก่อนถ่ายรูปไม่นานเองนะคะ พ่อดูรูปแล้วก็ขมวดคิ้วทันที นี่ไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้ แต่ดูข้อความอีกด้านสิ อาริสเฟลเลอร์ที่รักน่ะ คงจะเป็นอาริสเฟลเลอร์คนอื่นน่ะลิซ่าฉันเป็นชู้กับอีกคนฉันไม่ใช่พ่อของเธอขอโทษนะแต่เธอคงต้องไปรู้ค่ะฉันรู้สึกอยากจะร้องไห้แต่ก็ฮึบเอาไว้และเก็บของออกจากคฤหาสน์ฉันเสียทั้งครอบครัวแล้วก็เงินทองในทันทีมันเจ็บมากเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ฉันทำได้เพียงกลับไปหาคุณยายที่บ้านโทรมๆของเราเท่านั้น แต่ก่อนหน้านั้นฉันตัดสินใจแวะไปที่โรงทานเพื่อบอกลาเหล่าเพื่อนใหม่ซะก่อน ครอบครัวของไลอันบังเอิญทำงานที่นั่นพอดีเขาเห็นว่าฉันดูเศร้าขนาดไหนและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเองฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ฉันสะอื้นและเอารูปของพ่อให้ดูแล้วก็เล่าเรื่องแสนเศร้าให้เขาฟัง ดวงตาของไรอันคลอด้วยน้ำตาระหว่างฟังฉัน ลิซ่าคนที่ยืนข้างๆแม่เธอคือฉันเองฉันคือไรอันริสเฟลเลอร์ไม่อยากจะเชื่อเลยไรอันบอกว่าเขาเจอกับแม่ตอนท่านอยู่ในฮอลลีวูด ตอนเขารู้ว่าเธอท้องเขาก็อยากจะแต่งงานกับเธอแต่เขาตกบันไดและเข้าโรงพยาบาลในจังหวะที่แย่มากพอดีฉันตื่นมาสองสามวันหลังจากนั้นตอนนั้นแม่หนูคงจะคิดว่าฉันกลัวก็เลยชิ่งหนีไปแล้วเธอหนีไปและฉันก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนในสมัยนั้นพวกเรายังไม่มีมือถือกันเลยฉันคิดถึงเธอแต่สุดท้ายก็ไปแต่งงานกับคนอื่น หนูคือลูกของฉันนะลิซ่าฉันเชื่อมาตลอดเลยว่าเราจะได้เจอกันเรากอดกันร้องไห้ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะหากันเจอในโลกอันกว้างใหญ่แบบนี้พ่อคะครอบครัวเขาจนแต่ก็ปฏิบัติต่อฉันเหมือนกับครอบครัวฉันดีใจสุดๆไปเลยค่ะคุณยายไม่ได้ย้ายมาลอสแองเจลิสแต่บางครั้งก็มาเยี่ยมฉันอยู่ในฮอลลีวูดแล้วก็ไปออดิชั่นหลายที่ฉันเชื่อว่าสักวันจะได้งานและช่วยให้ครอบครัวรวยขึ้นได้จากนั้นวันหนึ่งจู่ๆบ้านลิสเฟลเลอร์ก็มาหาและขอร้องให้ฉันกลับไปอยู่กับพวกเขาที่คฤหาสน์อีกครั้งลิซ่าเธอทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันเราเป็นครอบครัวจริงๆได้เพราะเธอเลยย้ายกลับมาเถอะแล้วเธอจะไม่ขาดอะไรอีกขอบคุณนะคะแต่พวกคุณสนิทกันเพราะว่าทำเรื่องดีๆด้วยกันไม่ใช่เพราะหนูหรอกทำการกุศลต่อไปก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะฝันของฉันเป็นจริงแล้วฉันอาจจะไม่รู้ว่าการเกิดในครอบครัวที่รวยที่สุดในอเมริกาเป็นยังไงแต่ฉันรู้อย่างหนึ่งว่าการมีครอบครัวอบอุ่นสำคัญกว่าเงินทองค่ะ